หนังของธนาธรมีฉากที่สมพรบุกรุกป่าสงวนหรือเปล่า และมีฉากที่น้องชายติดสินบนเจ้าหน้าที่มีหรือเปล่า และ
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าฉากเนี้ยมีหรือเปล่าโอ้โห <laughs> พี่คนนี้แกถามนะไอ้หนังธนาธรเนี่ยนะมีไหมมีฉากลุกป่าไหมมีฉากพี่ธนาธรติดสินบนเนี่ยมีไหม มีฉากเรียกว่าไปมุดกระโปรงผู้หญิงเนี่ยมุดกระโปรงน้องๆเนี่ยมีไหม มีฉากอะไรคุกคามทางเพศมีไหมสสก้าวไกลคุกคามทางเพศมีไหม มีไหมฉากที่ ยุบพรรคเพราะว่าโดนให้ กู้พรรคกู้พรรคเงินตัวเองเนี่ยมีไหม มีไหม <laughs> นะฮะ มีฉากที่แบบว่าไอ้พิธาบอกว่าจะเอาเรือประมงไปรบเนี่ยมีไหม นะ หนังมันจะสนุกนะมันต้องเอามาจากเค้าโครงเรื่องจริงสินะฮะพูดความจริงอยู่ฝ่ายเดียวอยู่ข้างเดียวแต่ไม่พูดความจริงด้านแย่ๆของตัวเองเนี่ยมันได้เหรอ นะโอ้โห นะครับ นะ ก็นั่นแหละฮะหนังไอ้ธนาธรครับหนังมันก็อวยธนาธรเนี่ยมันจะมาพูดได้ยังไงใช่ไหม นะด้านไม่ดีของธนาธรมันต้องอวยว่าเออธนาธรเนี่ยนะโดนกระทำโดนรัฐประหารนะกว่าจะมาเป็นธนาธรได้เนี่ยโอ้ยไม่ง่ายนะ <laughs> นะครับแต่เรื่องแย่ๆเรื่องเร็วๆซ้ำๆของพวกมันนี่ไม่พูดถึงนะฮะ นะก็เหมือนกันครับ แต่ ไอ้เรื่องที่ติดใจที่สุดคืออะไร เรื่องนิรโทษกรรมไม่เห็นพูดถึงเลย นะ หรือมันเป็นพวกเดียวกับไอ้พวกเสื้อแดงวะ หรือมันไม่กล้าพูดถึง หรือว่ายังไงถึงไม่กล้าพูดถึงนิรโทษกรรม นะที่ลุงตู่มารัฐประหารเนี่ยเพราะมันมีนิรโทษกรรมทำไมถึงไม่กล้าพูดถึงอ่ะ นะเป็นหนังที่หลอกลวงเยาวชนมากมากนะครับเป็นหลงที่แบบ โอ้คนไปดูนี่ถึงขั้นร้องไห้อินมากเลยเราอินมากเลยเราร้องไห้ <laughs> นะทำไมไม่มีฉากเด็ก อะไรวะที่มันปาระเบิดแล้วนิ้วมันขาดไม่เห็นเอามาใส่มั้งอะ เนี่ย ไปหลอกลวงเยาวชนมาชุมนุมหลอกลวงเยาวชนมาติดคุก ไม่เห็นมีเอามาใส่ในหนังมั่งอะนะ ต้องติดคุกแล้วไม่เห็นมีแบบว่าเอาฉากที่ว่าเนี่ยล่าสุดนี่ไอ้แพนกวินหนีไปแล้วเนี่ยไม่เห็นเอามาใส่มั่งอะ ไม่เห็นเอาฉากที่ไอ้พวกแกนนำหนีต่างประเทศมาใส่บ้างอะ แกนนำหลายๆคนก็หนีต่างประเทศแล้วนะตอนเนี้ย ไอ้มัมดิวไอ้ไม้ระยองไอ้ทัตเทพอันนี้ทัตเทพหนีก่อนเพื่อน ไอ้มิ้นกิโยติน นะ ไอ้โอ้ ใครกะเยอะแยะไปหมดอะ ฉากที่หนีต่างประเทศอะไม่เห็นมีเอามาพูดถึงมั่งอะว่าเอ้ยหลอกลวงเยาวชนมาต่อสู้จนต้องหนีคดีต่างประเทศเยอะแยะเลยจนต้องติดคุกเยอะแยะเลยไม่เห็นมีเอามาพูดบ้าง นะ นี่ยังไม่รวมถึงไอ้บุ้งเลยเนี่ยไอ้บุ้งอะนะ เยาวชนติดคุกเพราะไปเผารถตำรวจไปเผา ป้อมตำรวจอย่างเงี้ยโดนจับเยอะแยะพกกระสุนระเบิดพกอะไรเยอะแยะโดนจับเต็มไปหมด นะ ไป พ่นวัดพระแก้วอย่างเงี้ยไม่เห็นมีมั้งอะ ไม่เห็นเอามาใส่มั้งอะ ไปเผาบรมฉายาลักษณ์อะเอมมี่ไอเอมมี่เผาบรมฉายาลักษณ์ อะไม่เห็นเอามาใส่ในหนังมั้งอะ ใช่ไหม นะครับเรื่องราวเหล่านี้ไม่เห็นมีเอามาใส่ถ้าใส่นะโอ้โหจะสนุกมากเลยนะ จะได้เห็นความชั่วความเลวร้ายของไอ้พวกสามนิ้วเนี่ยนะว่ามันด่าว่ามันจับจ้วงสถาบันว่ามันอะไรขนาดไหน นะฮะ ใส่ไปมั่งสิปะโถเอ้ยนะน่าจะมีคนนะทำหนังแบบนี้มั้งนะสาธยายความชั่วร้ายของสามกีบสามนิ้ว นะครับ นะ ว่ามันทั้งหนีต่างประเทศว่ามันทั้ง จับจ้วงสถาบันทั้งใส่ร้ายสถาบันด่าสถาบันว่ายังไงบ้างนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ